สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมาสอนวิธีการทำลิปบาล์มก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิริหาสุทธิค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติพงศ์คงรัตน์ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day word sing, turn into love song. When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day word sing.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำลิปบาล์มนะคะ อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากไปทำตามก็ทำได้ค่ะ <laughs> อย่างวะ
โซ่โซ่โซ่ของโซ่โซ่ของ ดมดมให้เบิ่งนำดมให้เบิ่งนำ